พี่หญิง น่าจะเปิดอันนี้เออนี่ ของพี่หญิง ดีแล้วยังเปื่อยแล้วยัง
ยัง
ฮะ ยังใช่ไหม
ยังเคี้ยวอยู่เลย
มันอันมันอันนี้อยู่นะมันเปื่อยไวนะเพราะว่าไม่ใช่เป็นมันเป็นพันเนื้อไก่พันเนื้อ มันสุกเร็วอยู่นะพี่หญิง
น่องนี่น่าจะเปื่อยไวอยู่นะคะ
เออใช่ไวเหมือนกันทุกอันนะเพราะเราเราไม่ได้ใช้ฟันไก่นะฟันเนื้อพี่หญิง
แต่อกไก่นี่อันนี้ง่าย
หืม
อ๋ออกไก่อ่ะ
อกไก่มันแข็งหรือมันเหนียวเหรอ
เปื่อยยากใช่ค่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหมแม่นึกว่ามันเป็นฟันเนื้อมันน่าจะเปื่อยไวหมดทุกครั้งแม่ต้มยำอะไรมันทำไมเปื่อยไวพี่หญิง
อกไก่นะคะอกไก่ที่ไม่เป็น
เหรอ
อืม
อืม
มันเปื่อยไปใช่ไหม
ใช่ไหม มันมีในตู้แต่มันเก่าเขาซีฝรั่งนะ วันนั้นพี่ต้อมซื้อมาอ่า เจ้านายหญิงซื้อมา ซื้อมาให้แม่นี่แหละแต่มันเหี่ยวแล้วมั้งในตู้นะตู้โน่นไปอย่างเหอะ อืม อ๋อโอ้ย นี่นะคะ ทอดหมูก่อนเดี๋ยวทำกุ้งอีกนะคะเนาะ ทำหมูเดี๋ยวลวกกุ้งทำกุ้งทำน้ำจิ้มซีฟู้ดดีกว่านะคะ อุ่นข้าวอีกนะคะข้าวเย็นไม่อร่อยนะคะ ข้าวนึ่งแล้วแต่ว่าถ้าจะกินตอนเย็นเราอุ่นอีกนะคะมันอร่อยนะคะ มาจากแมคโครนะคะก็รีบมานะคะ รีบมาทำกับข้าวบ้านลูกนะคะ รีบมาหาหลานด้วยนะคะ นี่นะคะ ถ้าแต่เนื้อมันมีแต่ชิ้นนะคะไม่มีมันมันไม่อร่อยนะคะ อันนี้มีมันหน่อย ทอดอร่อย <laughs> โอ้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 ติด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  แห้งเกินไปก็ไม่อร่อยนะคะ โอ้เดี๋ยวว่านะยุงกัดจะแย่ไม่ใช่ อืม อ่าจะสุกแล้วนะจ๊ะจะสุกแล้ว อืมนะคะ <laughs> สุกแล้วสุกแล้วจ้า คลิปนี้ย่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ดูคลิปย้อนหลังดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ สวัสดี